นะโมพร้อมกันสามจบค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ระลึกนึกถึงคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ธนกาโม ละเพทนัง อธิกาเยกายะ ยายะ เทวานัง ปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยะมาราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหา ราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสสะพุทธะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ เอ่ยชื่อนามสกุลนะคะ ได้มากราบ ท้าวเวสสุวรรณ ณ วัดจุฬามณี ลูกขอถวายบุญ ที่ลูกเคยสร้างมา ตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน ขอถวายให้ท่าน เมื่อท่านรับแล้ว พร้อมด้วยเครื่องบวงสรวง มีดอกไม้ ผลไม้ ธูปเทียน ขอให้ท่านเมตตา ประทานพร อธิษฐานเอานะคะ เรื่องอะไร
นิดนึงนะคะ น้ำหนูไม่ต้องเปิดนะลูกนะเขาจะได้ลาเอาไปแจกเองได้ เพราะถ้าเปิดแล้วก็ป้าจะเดี๋ยวที่นี่ หนูกล่าวพระคาถาตรงนี้ให้จบก่อนใช่ไหมแล้วค่อยกล่าวอันนี้นะครับ